สวัสดีครับ ผมพบกับผมเป็นครั้งแรกน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายกับอนันดอ เอฟวรี่เดย์ นะครับวันนี้เราจะมาเสนอการเซ็ตผมด้วยวิธีที่ คุณอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับที่คุณก็ไม่เคยถามผมแต่ผมก็ไม่เคยบอกคุณ วิธีนี้ พี่โดมใช้อะไรนะครับแว็กใช่ไหมครับไม่ใช่ครับผมอนันดอนะครับ น้ำลายสิครับนะครับ ใช้แทนแว็กได้เหมือนกันนะครับ ครั้งแรกครับก็ เดี๋ยวน้ำลายกันนะครับให้มันทั่วๆมือนะครับ ดูให้มัน ทั่วๆนะครับว่า ว่ามัน กระจายไปทั่วมือแล้วนะครับจากนั้นก็ทำแบบพี่โดมครับผมขอลอกพี่โดมนิดหนึ่ง ขยี้ ขยำ ขม้ำเขมือบจะกินจะกลืนทั้งกาย เอาให้เต็มที่นะครับใส่อารมณ์ครับ ใส่อารมณ์ ให้รู้สึกว่าน้ำลายที่มือนะครับมันแห้งลงไปเรื่อยๆกับการสางผม ที่มันยุ่งอยู่นะครับทรงแบบในสไตล์ของผมนะครับอนันดอ เอฟวรี่เดย์นะครับ ก็เซ็ตดูให้เรียบร้อยนะครับว่า จนน้ำลายมันแห้งไปกับผมนะครับ อ่า ทีนี้ จับนิดหน่อย คอยดูด้วยนะครับว่า วันนั้นเราต้องไม่เป็นหวัดนะครับไม่งั้นน่าจะเป็น แว็กสีเขียวได้นะครับถ้าเกิดเป็นหวัด คนจะตกใจว่าไปทำไฮไลท์มา โอเคครับ แค่นี้ก็ ล้างมือก่อน แต่หากว่าไม่มีอนามัยนะครับใช้น้ำลายเช็ดผมแล้วไม่ล้างมือ นะฮะล้างเสร็จก็ต้องเช็ดมือนะครับ เพื่อความเรียบร้อย แล้ววันนี้ก็จบลงกับคลิปการเซ็ตผมด้วยน้ำลายจากผมอนันดอ เอฟวรี่เดย์ แล้วคงจะไม่พบกันอีกแล้วนะครับลาครับ